นะฮะมาถึงช่วงนี้นะครับช่วงล่าท้าผีครับเป็นไงฮะพี่ป๋อง
นะฮะก็อยากจะบอกผู้ชมทุกท่านนะครับว่าผมเจอหลายคนในข้างนอกนะบอกว่าอยากจะมาอยากมาล่าท้าผีมากมายเหลือเกินเนี่ยทั้งชายทั้งหญิงก็สมัครเข้ามาก็แล้วกันนะครับเขาถามว่าแล้วจำเป็นต้องหล่อไหมสวยไหมต้องเซ็กซี่ไหมไม่จำเป็นฮะ
ครับ คนถามเยอะนะ นะฮะ
นะครับขอให้มี character มีของก็แล้วกันนะครับก็
แต่ฝากไว้อย่างหนึ่งนะถ้าคุณสมัครมาแล้วเราติดต่อกลับไปเนี่ยอย่าเปลี่ยนใจนะครับ เอาให้มันจริงนะฮะเราเจอแบบพอเอาจริงๆแล้วไม่กล้าเข้านี่ไม่ได้นะฮะ
ใช่ นะ นะครับก็ลองสมัครเข้ามาดูกันแล้วกันนะครับที่
ครับ
ghosttv@workpoint.co.th นั่นเองไม่แน่นะครับคุณอาจจะมีโอกาสได้ไปล่าท้าผีกับเรา
เอาละครับตั้งใจชมให้ดีเลยนะครับว่าวันนี้ภารกิจจะเป็นอะไรนะฮะผีจะเจอหรือเปล่าไปชมครับ
ช่วงล่าท้าผี ล่าท้าผีในค่ำคืนนี้เราไปกันที่อาคารร้างย่านชานเมืองสถานที่ที่เป็นจุดจบที่น่าสยดสยองของสองชีวิตนั่นก็คือหญิงชราที่พลัดตกลงมาจากตัวอาคารและสิ้นใจในช่องลิฟต์รวมทั้งชายนิรนามที่ขึ้นมาผูกคอตายบนชั้นสองของอาคารอีกด้วยไม่แน่ว่าคืนนี้แขกรับเชิญของเราอาจจะได้พบเจอกับดวงวิญญาณทั้งสองก็เป็นได้
เรากลับมากันอยู่ในช่วงของล่าท้าผีนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมแล้วก็เก่ง
ครับผม
นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับเก่ง
ต้องบอกว่าวันนี้เรามาอยู่กันที่ชานเมืองพี่ป๋องนะครับผมก็คือสถานที่ที่ มาล่าท้าผีกันวันนี้ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่แฟนรายการเนี่ยส่งเข้ามาที่แฟนเพจของล่าท้าผีของเรานะครับผมต้องบอกว่ามีสถานที่ที่หนึ่งที่เป็นตึกร้างมีประวัติของความน่ากลัวเขาบอกว่าใครที่มาที่เนี่ยมักจะเจอรูปแบบการพบเห็นเนี่ยมากมายไม่ว่าจะเป็นวิญญาณผู้หญิงเองก็ดีเป็นวิญญาณผู้ชายเองก็ดี
ครับ ครับ
ที่ล่อนเล่อยู่ในบริเวณนี้
ผมใช้คำว่าทะมึนกันแล้วกันนะ
ครับ
คือมองไปมันทะมึนจริงๆฮะเพราะมันเป็นตึกเก่าตึกร้างตึกที่คาดว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับแล้วก็ผมได้เห็นบางส่วนจากจอมอนิเตอร์แล้วนะครับหลายส่วนที่ต้องเข้าไปเนี่ยลุ้นจะดูแล้วน่าจะกดดัน
อือ อือ กดดันมากพี่
แล้วก็ น่ากลัวเอาเรื่องทีเดียว
ผู้กล้าที่จะมาล่าท้าผีกับเราในค่ำคืนนี้นั่นก็คือคุณปั๊มและคุณมีนจากบ้าน AF ครับและแขกรับเชิญจากทางบ้านคุณคิวและคุณแอ การปฏิบัติภารกิจของพวกเขาจะเป็นอย่างไรห้ามพลาด ภารกิจล่าท้าผีภารกิจที่ 1 ทำพิธีกรรมเรียกวิญญาณบริเวณท่อน้ำในอาคารร้าง ภารกิจที่ 2 สัมผัสวิญญาณในช่องลิฟต์และรับประทานอาหารร่วมกับวิญญาณ ภารกิจที่ 3 เสี่ยงเซียมซีและเล่นผีตะเกียบเพื่อสอบถามเรื่องราวจากดวงวิญญาณทีมใดไม่กล้าปฏิบัติภารกิจสามารถขอยอมแพ้ได้ครับ ช่วงล่าท้าผี โดยคู่ต่อไปที่จะเข้าไปล่าท้าผีนั่นก็คือคุณปั๊มและคุณแอ้ครับ
เดินเข้าไปในต้นไทรเลยฮะ
ได้ไหม
ได้ มันมีเหมือน ที่แค่อะไรออกมาหรือเปล่าคะตรงนี้ป่ะคะ
นั่นแหละครับพี่นะฮะ จุดธูปเลยฮะคนละดอกครับ
ค่ะ
การจุดธูปหนึ่งดอกก็คือการจุดธูปเพื่อไหว้ผีนะครับ
มานิมานัง มนุษสานัง อมนุษสานัง ตามข้ามา
ถือว่าเป็นการเปิดทางเพื่อให้เราได้เข้าไปณตัวอาคารร้างแห่งนี้นะครับหวังว่าจากนี้ไปเราคงจะได้พบได้เจอสิ่งที่เราตามหานะครับ
ขออวยพรให้ทั้งคู่ได้พบเจอดวงวิญญาณกันตามที่ต้องการด้วยนะครับ
หยิบขวดเหล้าขาวติดมือมาด้วยนะ มุ่งหน้าไปกันที่ในส่วนที่เป็นใต้ถุนตึกนะครับ
ตอนนี้ทั้งคู่จะต้องเข้าไปปฏิบัติภารกิจแรกนั่นก็คือทำพิธีกรรมเรียกวิญญาณ
ช่องนี้ใช่ไหมครับพี่
พี่อยากให้แอ้ไป นั่งคุกเข่าอยู่ตรง ไม้ที่มันยื่นลงมาในน้ำฮะ ปั๊มเดินไปจุดธูป ที่อยู่ตรง ของเครื่องเซ่นที่วางอยู่ครับ แล้วเรียกวิญญาณสัมภเวสีที่วนเวียนอยู่บริเวณ ตึกนี้ครับ ให้มารวมตัวกันอยู่ที่บริเวณบ่อน้ำแห่งนี้
รู้สึกเย็นๆยังไงแปลกๆไม่รู้อ่ะ
วิญญาณสัมภเวสี ที่มีอยู่ที่นี่ขอให้ออกมาปรากฏตัวและมารวมตัวกันอยู่ที่บ่อน้ำที่นี้ นี่ครับ
แอ้เอาปากคาบธูปไปฮะ แอ้มองลงไปในน้ำฮะแล้วเอาเทียนในหยดไปตรงหน้า
ถ้าวิญญาณที่มารวมตัวกันณบริเวณบ่อน้ำนี้ มีจริง ขอให้มาปรากฏตัวให้ปั๊มแล้วก็แอ้รู้สึกด้วยครับ
แล้วก็เทียนปักลงไปในน้ำเลยครับ
หนูทิ้งเลยได้ไหมคะ หนูเห็นเป็น ผู้หญิงแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าหนู
ลักษณะการเห็นไม่ได้ชัดมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะหนูเหมือน เรามาแวบแล้วหนูไม่กล้าที่จะมองมันนะคะ
เห็นจริงๆไม่ได้คิดไปเอง
หนูว่าหนูเห็นนะหนูไม่ได้คิดไปเอง
เป็นเรื่องที่น่าขนลุกครับคุณผู้ชมที่ขณะทำพิธีคุณแอมองเห็นหน้าของหญิงสาวที่ไม่ใช่ตัวเธอซ้อนขึ้นมา
เด็กๆเสร็จภารกิจที่หนึ่งละเก่งมาก
เราจะไปกันที่ชั้น2ครับ
ในภารกิจที่2ทั้งคู่จะต้องเข้าไปสัมผัสวิญญาณในช่องลิฟต์และรับประทานอาหารร่วมกับวิญญาณ
ให้ทั้งคู่เดินไปครับห้องเล็กๆที่อยู่ซ้ายมือเห็นไหมครับ ปั๊มต้องทิ้งให้แอร์อยู่คนเดียวนะครับปั๊มเดินไปห้องที่อยู่ซ้ายมือ ก่อนออกมาเอาม่านปิดลงมานะฮะ
โอ้
พระเจ้า
โอ้ย ห้องด้านซ้ายฮะ โอ้โห ห้องนี้เหรอครับพี่
ห้องนั้นแหละครับ
ไม่ได้การเข้าไปเฉยๆนะครับเอามือกวาดสายสิญจน์ที่ขวางอยู่ออกมาให้หมดนะครับ
โอ้โห พี่ผมเข้ามาแล้วครับ
นะครับ
ค่ะ
ผมที่มัดอยู่ แกะผมออกมาเลยครับ เดี๋ยวพี่จะให้เรานั่งหวีผมหน้ากระจกไปเรื่อยๆนะครับ
ปั๊ม
ครับผม
เดินไปตรงมุมซ้ายเห็นไหม
กินอยู่
มันมีของกินอยู่ไปกินหน่อยดิ
ให้ผมกินอะไรพี่ พี่กินขนมกับผมไหมครับ พี่ครับกินขนมไหม
มันรู้สึกไงบ้างไออาหารที่กินเข้าไปอะ
มันก็จืดลงนิดนึงครับพี่
ทางฝั่งนู้นเป็นไงบ้างอ่ะ
หนูเหมือนได้ยินเสียงคนเหยียบกระเบื้อง
อยู่ตรงไหนชี้ดิ
แถวเนี้ยค่ะ เหมือนคนยืนมองอะค่ะ
เหมือนมีคนยืนมองด้วยเหรอ
หนูรู้สึกแปลกๆอะ
จุดนี้น่าสนใจครับแม่เพราะว่าเป็นจุดเดียวกันกับที่มีนยกเลิกภารกิจเพราะว่าได้ยินเสียงเหมือนคนเหยียบกระเบื้องหนูเองก็ได้ยินเหมือนกันนะครับ
เหมือนคนเดินนะคะกึกกึกแบบเนี้ยค่ะ
แต่ตรงนั้นไม่มีทีมงานใช่ไหมครับยืนยันกับพี่หน่อย
ใช่ค่ะตรงนี้ที่หนูดูไม่มีทีมงานค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าคุณแอและคุณมีนจะพบเสียงปริศนาในช่องลิฟต์เหมือนกันเลยทีเดียว
ปั๊มเดินขึ้นไปชั้น3คนเดียวครับ
ในภารกิจที่ 3 จะต้องเล่นผีตะเกียบเพื่อสอบถามเรื่องราวจากดวงวิญญาณครับ
ปั๊มนั่งรอตรงโต๊ะเลยครับ
อ๋อ
แอเดินขึ้นมาชั้น3เลยครับ
ตามมา เดินตามแม่มา
เราจะเข้าสู่ภารกิจที่3ภารกิจสุดท้ายนะครับณตรงชั้น3ซึ่งก็เป็นอีกชั้นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เชื่อกันว่าน่าจะมีสัมภเวสีดวงวิญญาณสิงสถิตอยู่ชั้นนี้นะครับ
มานั่งตรงข้ามปั๊มนะฮะ เราจะเล่นผีตะเกียบกันนะครับ ถามเลยครับ
ถ้าคุณอยู่ชั้นนี้จริง ตอนนี้คุณนั่งข้างใคร ถ้าคุณนั่งข้างผม ขอให้ตะเกียบกลางออก แต่ถ้าคุณนั่งข้างแอ้ ขอให้ตะเกียบหุบเข้า โอ้ยขนลุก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  เฮ้ยพี่มันจะเข้าอย่างเดียวเลยอะ
แสดงว่าวิญญาณอยู่ข้างคุณแอ้ครับ
แสดงว่าเขาคงอยู่ข้างแอนะฮะ
ลมเย็นมาก
ถามนะฮะแอร์ถาม
วิญญาณที่อยู่ที่นี่คุณต้องการจะไปเกิดใหม่หรือเปล่า ถ้าต้องการขอให้ตะเกียบหุบเข้า
ตะเกียบหุบเข้าแสดงว่าดวงวิญญาณต้องการไปเกิดครับ
วิญญาณที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่ คุณโกรธพวกผมไหม ถ้าโกรธขอให้กางออก
กางออกว่ะ
น่าขนลุกอีกแล้วครับคุณผู้ชมเพราะคำตอบที่ได้ก็คือดวงวิญญาณกำลังโกรธทั้งสองคนอยู่
ขนลุกอ่ะ
ไปเด็กๆพอแล้วครับเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นไปรับเก่งมากครับ
พี่ครับถ้าว่างๆผมจะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลไว้ให้นะครับขอโทษที่มารบกวนครับผม
และในที่สุดทั้งคู่ก็ปฏิบัติภารกิจสำเร็จลงไปแล้วล่ะครับ
นะครับถือว่าวันนี้เด็กๆก็ได้ประสบการณ์ที่น่ากลัวตื่นเต้นกันไปนะครับคุณผู้ชมครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อ
ใช่ครับ
นะครับก็ต้องใช้ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมด้วยกันแล้วกันวันนี้ขอบคุณมากทั้ง4คนนะหวังว่าโอกาสหน้าคงได้เจอกันนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ทิ้งท้ายไปก็เดี๋ยวจุดธูปขอเข้ามานิดนึงกันแล้วกันเดี๋ยวไงเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงเลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามคนอวดผีกันต่อครับ